คลิปนี้เรามาดูอำเภอสันทราย นี่เรามาจากมหาลัยแม่โจ้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสันทรายสายเก่า เมื่อก่อนเป็นสองเลนนะครับ อันนี้ทำสี่เลนแล้วนะครับ ดูแล้ว นี่แหละครับ เมื่อก่อนยังเป็นสองเลนนะครับ ถนนแคบๆนี้โอ้โหทำสี่เลน อ๋อทำสี่เลนถึงแม่โจ้แล้ว เลยมายังเป็นสองเลนสวนอยู่นะครับประมาณนี้แหละครับ บรรยากาศประมาณนี้ สำหรับอำเภอสันทราย เดี๋ยวหนองก็ขยายกว้างขึ้นครับ ตัวอำเภอสันทรายเนี่ยโอ้อุดมสมบูรณ์มากครับ มีน้ำไหลตลอดทั้งปีแล้วก็ บ้าน แถวนี้ก็คือ มีรั้วรอบขอบชิด ปลูกต้นไม้ตัดแต่งต้นไม้สวยงามครับสันทรายตรงนี้ นี่ครับอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับอันนี้เรียกสันทรายสายเก่า ก็จะมีตลาดชุมชนหนาแน่นอยู่แถวนี้ครับ ตัวอำเภอไม่ได้อยู่ที่แม่โจ้นะครับแต่แรกผมก็คิดว่า ตัวอำเภอสันทรายตัวอำเภอนะครับตลาดเดิมมันอยู่แม่โจ้จริงไม่ใช่นะครับ แม่โจ้ก็เป็นอีก ตำบลหนึ่งบ้านหนึ่งนะครับ ส่วนสันทรายจริงก็อยู่ทางเนี่ยครับสันทรายสายเก่านี่แหละครับ เป็นชุมชนเก่าแก่ครับ สันทรายเป็นชุมชนเก่าแก่มากนะครับ นี่ครับบ้านอยู่ติดกันแล้วก็มี ร่องน้ำผ่านหน้าบ้านนะครับ ข้างในก็ปลูก ดอกไม้ต้นไม้สวยงามนะครับ เมื่อก่อนสันทรายเลี้ยงปลาเยอะนะครับ นี่ครับบรรยากาศนี่ถนนยังไม่เป็นสี่เลนหมดนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับสันทรายมีน้ำตลอดทั้งปี นี่ครับบรรยากาศ แต่สมัยก่อนบ้านน้อยกว่านี้เยอะครับแล้วก็ รถไม่เยอะขนาดนี้นะครับ แต่นี้ความเจริญ เข้ามาสู่สันทรายแล้วครับ เจริญมากๆนะครับ นี่ครับบ้านชุมชน มีมานานแล้วครับ บ้านอยู่เป็นกลุ่มแล้วก็ ข้างหลังก็จะเป็นทุ่งนานะครับ นี่ครับโอ้ สันทราย เราวิ่งบนถนนหนึ่งสามหกเจ็ดโอ้ เข้าตลาดสันทรายแล้วครับ ตรงไปทุ่งข้าวตอกนะครับ ตลาดสันทรายนะครับ นี่ป่าเหมือดนะครับบ้านป่าเหมือด อำเภอสันทราย เส้นนี้จะไปทะลุเส้น Chiang Mai เชียงรายได้นะครับ บ้านป่าลาน ตำบลสันทรายอำเภอสันทรายจังหวัด Chiang Mai ก็นี่แหละครับ ชุมชนหนาแน่นมากครับ อยู่กันหนาแน่นครับสันทราย อุดมสมบูรณ์จริงๆครับสันทรายเนี่ยน้ำท่ามีทั้งปี บ้านป่าตอง ตำบลสันทรายนะครับ บ้านป่าตอง ชุมชน อยู่ชิดๆกันเลยครับคนอยู่เยอะครับสันทราย บ้านสันทรายหลวงโอ้ มาติดๆกันเลยครับสันทรายหลวง สันทรายหลวงว่าหลวงแปลว่าใหญ่นะครับ ที่นี่นะมันต้องห้ารวมสมบูรณ์มีคลองชลประทาน มีเลี้ยงปลา ทำไร่ทำนาเลี้ยงวัวนมก็มีนะครับ ที่อำเภอสันทรายมีสหกรณ์โคนมแม่โจ้นะครับ นี่เป็นยังไงครับสันทราย เนี่ยสันทรายสายเก่าครับ ตัวอำเภอครับที่ว่าการอำเภอ แล้วก็ตำรวจจะอยู่ด้วยกัน โรงเรียนสันทรายหลวงอืม เปลี่ยนไปเยอะครับ เราก็จะมาถึงทางแยกไปเชียงรายเส้นหนึ่งสองหนึ่งนะครับ สำหรับ อำเภอ สันทรายก็รีวิวก็เข้า เท่านี้ครับ